สวัสดีค่ะวันนี้ช่องหนูรงค์พาเบิ่งพาทำนะคะ จะพามากันมาเบิ่งกัน ปลูกมะเขือเทศ ที่มีผลเยอะ ใน แบบฉบับที่ปลูกง่ายๆค่ะ
อ่าครับผมเบิ่งหันแบบเบิ่งแบบยากมาแล้วเนาะมาพาเบิ่งแบบง่ายมาที่นี่บางคนมาถามพี่แบบใหญ่ๆแบบนั้นหนูทำไม่ได้เฮ็ดบ่เป็นจังซี่นะก็มามาทำแบบง่ายบ้างนี่ครับแบบในลังโฟมเล็กๆนะตัวนี้
กับ แมนค่ะ ค่ะ แบบง่าย
ครับผม ว่ามีอย่างนั้นคือตัวนี้อันนี้คือง่ายจริงๆทีแรกนี่คือปลูกในกระถางเนาะปลูกในกระถางดินธรรมดานี่แหละแล้วก็เอามาใส่ในโฟมแล้วก็เติมปุ๋ย เติมปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำ
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมแค่นี้เองมันก็อยู่อย่างนี้แหละ มันก็จะคอยดูดดูดน้ำขึ้นไปเป็น มันเป็นบนเป็นน้ำเปล่าตัวนี้เป็นน้ำปุ๋ยแบบเดียวกันกับตัวนู้นนะครับผมแล้วตัวนี้เขาก็ทดลองแหละอย่างที่บอกกับพี่พี่มักทดลองตัวนี้ก็ใช้ดินธรรมดาปลูกแต่เอามาแช่ในน้ำปุ๋ยนะครับมันก็
ค่ะ
โอเคนะต้นมันก็เริ่มยืดไปตัวเนี้ยตัวนี้อายุน้อยกว่าต้นนั้นนะตัวนี้อายุประมาณสองเดือนตัวนั้นมันจะสามเดือนแล้ว
ค่ะ อยู่ในดินแต่ว่าเราเอากระถางดินแช่น้ำอีกที่หนึ่ง
อ่าแมนจุ่มน้ำไว้แบบบ่ต้องหดน้ำนะคนขี้ขลาดนะ
อ๋อ
เออคนขี้ขลาดปลูกแบบคนขี้ขลาด
<laughs> คือว่าจั่งซั้นค่ะ
จุ่มลงในน้ำให้มันดูดกินเอง
บ่ได้มาหด
บ่ต้องมาหดน้ำยากบ่ต้องหดน้ำบ่ต้องลกหญ้านะครับผมอย่างตัวนี้ก็คือกันเนี่ยตัวนี้ก็คือกันแต่ว่าตัวเนี้ยตัวนี้ปลูกในเม็ดปอปเปิดสังเกตเด้อมันบ่คือกันเนี่ยตัวนี้มันบ่เป็นดินเนาะตัวนี้เป็นพวกดินเผาเขาเอิ้นดินเผาแล้วก็ข้างล่างนี่อย่างนี้เลยเออ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่ห่างมันก็ดูดน้ำ
อันนี้คือรากของเขาเนาะค่ะ
รากของต้นมะเขือเทศเลยครับ
อ๋อค่ะ
รากของต้นมะเขือเทศแผ่ออกมาดูดน้ำดูดอาหาร ประมาณนี้ นี่
อ่า
เขาก็เข้ากับจุ่มเพิ่นไว้คือเก่ามันก็จะดูดน้ำกินบ่ต้องหดน้ำเข้ากระถางได้มาจัดซุ่มภูมิเพิ่นตัวนี้เขาก็เฮ็ดอันนี้แล้ว
ค่ะบ่ต้องหด ค่ะ
กำลังกำลังให้เพิ่นเท้าเครือขึ้นไปนี่ตัวนี้ก็แบบง่ายอีกแบบนึงซึ่งว่าบ่ต้องหดน้ำไว้เทื่อเดียวนี่น้ำมันบกเนี่ยอีกหน่อยเฮาก็มาเติมเติมน้ำ
เตรียมจัด ค่ะ อ๋อเที่ยวเติมเอาบ่คะ
แม่นครับผม
แล้วได้น้ำผสมอีหยังเนี่ยค่ะพี่
อ่ามันจะเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย เอ บี ปุ๋ยแบบเดียวที่เขาปลูกสลัดแต่ว่าตัวนี้เฮาเวลามันออกหน่วยเฮาอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ปุ๋ยตัวนึงที่เป็นปุ๋ยหวานเขาเอิ้นว่าปุ๋ยหวาน
ค่ะ ปุ๋ยหวาน
อ่าครับผมเป็นปุ๋ยหวานที่แบบ แต่ปกติมันจะเป็นสูตรเสมอเนาะสิบห้าสิบห้า
ค่ะ
สิบห้าเห็นเนาะแต่ว่าคันเป็นปุ๋ยหวานก็จะเป็นแบบสิบห้าอ่ายี่สิบ
ค่ะ
สามสิบอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวท้ายมันจะสูงปุ๋ยที่ตัวท้ายสูงกันแหละ
อ๋อ ค่ะ แต่เขาจะหว่านแบบหว่านในดินก็ได้เลยแม่นบ่คะ
อ่ามันจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำ
ค่ะ
พวกนี้เป็นบ่ได้ปุ๋ยเม็ดที่เอาใส่กับพืชโดยปกติมาใส่
ต้องเอาไว้เฉพาะไอ้ที่แบบแช่น้ำบ่คะ
แม่นครับเป็นปุ๋ยไฮโดรเป็นปุ๋ยไฮโดรนะครับผม
ค่ะ
แต่ประมาณนั้นก็จะเป็นปุ๋ยคนละแบบกัน
ค่ะ
แต่เป็นปุ๋ยเม็ดมาใส่ในน้ำมันก็จะบ่ค่อยดีปานใดการละลายมันบ่ค่อยดีคือกันกับปุ๋ยน้ำเพราะปุ๋ยน้ำมันละลายแล้วมันก็ดูดซึมได้ง่ายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆอีกอันนึง
ค่ะ แบบง่ายๆเนาะค่ะ
ครับผมเอาไว้จริงๆก็พอได้เก็บยินสองโลสามโลก็เอาตัวบาทหนึ่งเนาะ
แม่น
บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหลายนะเฮ็ดไปน้อยเดียวก็พอได้กินนะครับผมประมาณนี้ก็ตัวนี้ก็ง่ายๆ
เวลามีมันจับลูกอะค่ะพี่ไปขายทางไหนคะ
ส่วนใหญ่จะขายอยู่กับสวนนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าจะเปิดสวนทุกวันอาทิตย์จังซี่เนาะ
อ๋อพี่มีมือเปิดสวนนำ
แม่นครับทุกวันอาทิตย์บางคนบอกพี่เปิดทุกวันไหมคือบางมื้อเฮากับเฮ็ดงานเฮ็ดการกลางเว็นก็บ่ได้เปิดแต่ว่าถ้าเกิดยามแลงๆเนี่ยมาตอนเลิกงานเนี่ยโอเคได้คุยกันอยู่แต่ว่าปกติถ้าเกิดจะขายของเนี่ยจะนัดเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็จะได้เก็บผลครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เฮาก็จะเก็บ ให้เพิ่นมาเก็บเองตามตามคอนเซ็ปต์คือมาชม มาชิม
มาชมมาชิม
มาช็อป
มาช็อป
มาถ่ายรูปมาหยังก่อนก็ได้คันไผบ่อยากซื้อมาถ่ายรูปซื่อๆเพราะบางคนก็บ่มัก
อ๋อค่ะ ค่ะ
บ่ได้มักบักเขือเทศนะบางคนก็ชิมแล้วก็มักเอออยากมาถ่ายรูปอุ๊ยมันใหญ่มันหยังซี่พวกนี้
แต่ก็อยากมาเห็นเนาะค่ะ เอาจริงหนูก็บ่เคยกินนะหนูบ่ได้มาชิมแล้วหนูก็ว่ามันแซ่บ
เออ อันที่สองก็ต้องมาชิมเบิ่งก่อนมาชิมกันคันแซ่บก็จั่งซื้อนะครับขายแพงพร้อมเด้มาซื้ออยู่นี่
ค่ะ อยู่นี่โลเท่าใดคะพี่
โลละสามร้อยครับ
โอ้
ขายโลละสามร้อยแล้วไม่ได้เก็บ
โลสามร้อยเลยนะ
บ่ได้เก็บให้ลูกค้าเด้ให้ลูกค้าเพิ่นเก็บเอง
ค่ะ มี
เขาจะสอนวิธีนะ
ค่ะ
มะเขือเทศนี่บ่อนใดมันสิหวานลูกใดมันสิหวานต้องเบิ่งจั่งใดลางคน
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นก็ชิมเองเลยผมบอกลูกแรกให้ชิมเองหาหยิบชิมเองเลย
ค่ะ
เพิ่นก็จะไปหยิบเอาลูกต่ำๆลูกต่ำๆกว่าหมู่เพราะว่ามันหยิบง่ายเนาะมันก็ดึงมาก็ซิอุ๊ยมันส้มๆเด้พี่แบบอ้าวงั้นเอาใหม่เอาลูกที่สูงๆเพราะว่ามันจะติดผลจากข้างบนลงมาข้างล่างอย่างนี้เนาะแล้วลูกมันจะสีแดงสด
ค่ะ
มันจะเอาลูกข้างบนแต่แต่ถ้าเกิดลูกไหนมันสุกจัดผิวมันจะบางมันจะปริ มันแตกฉะนั้นตัวนั้นจะยิ่งอร่อยที่สุด
ค่ะ อ๋อ
แต่มันจะหายากหน่อยก็สอนเขาหาให้ความรู้นำวิธีการ
หายากหน่อย ให้ความรู้นำ
แม่นครับแล้วให้เพิ่นเก็บเองบัดนี้อยากได้แนวใดเก็บเองอยากได้หวานอยากได้ส้มเก็บเองแต่ว่ามะเขือเทศส่วนใหญ่พันธุ์เนี้ยพันธุ์พวกที่ผมปลูกเนี่ยมันจะเป็นมะเขือเทศหวานทานสดฉะนั้นกลิ่นมันจะน้อยและมีรสชาติหวานเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับยกเว้นว่าไปเลือกลูกสีส้มๆที่มันเฮาก็เฮาก็เปลี่ยนสีอ่ะมันจะมันจะเปรี้ยวอ่าแต่บางคนก็มักเพราะว่ามันเอาไปใส่สลัดใส่หยังจังซี่นะมันจะมีรสชาติที่ต่างๆกันก็แล้วแต่คนมักเรื่องเรื่องว่าไผมักอีหยังนี่มันมันบอกยากเนาะลางคนก็มักส้มแน่ส้มแต่บ่เหม็นมะเขือเทศอ่ะโอเคเพิ่นว่าเพิ่นก็มักแนวนั้น
กำลังเปลี่ยนสีแม่นบ่คะ ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ลางคนก็มักหวานแบบบ่มีกลิ่นเลยสิก็มี ฉะนั้นแล้วแต่คนมักเลยแล้วแต่เจ้าสิเลือกเอา
อันนี้ก็
มันก็เป็นงานสำบายของเฮาเฮาบ่ต้องเก็บมันนะให้เพิ่นเก็บเองก่อนอันเก็บบ่แซ่บก็เจ้าว่าเจ้าเลือกบ่ดีประมาณนี้นะ
แม่นบ่คะ อ๋อ
ก็จะก็จะประมาณนั้น
อันนี้เนาะ รสชาติ รสชาติสิหวาน
แม่นครับเป็นมะเขือเทศหวานหวานนี่บ่แม่นว่า หวานเอาเองบ่เอาเองเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือวัด
ค่ะ
เครื่องมือตัวนั้นเป็นเครื่องวัด Brix meter เนาะจะเป็นเครื่องมือวัดความหวาน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะเพราะว่าอย่างที่บอกไปอบรมกับอาจารย์มาเพิ่นก็จะ แนะนำว่าต้องใส่เครื่องไม้เครื่องมือในการวัดและการยืนยันผลอย่างเช่น ปุ๋ยนี่ต้องให้ความเข้มข้นเท่าไหร่ก็ต้องมีเครื่องมือวัดนะครับ พี เอช เนี่ย
อ๋อในน้ำนี่ก็มีเครื่องวัด
มีครับมีเครื่องวัดความเข้มข้นของปุ๋ยบ่แม่นว่าเฮาสิใส่ไปทั่วทิศทั่วแดนเด้มันก็จะมีหลักเกณฑ์ในการใส่ต้นน้อยๆนี่ใส่ประมาณคือเด็กน้อยอ่ะ
ค่ะ
กินข้าวก็ต้องกินข้าวต้มข้าวโจ๊กกินข้าวโอนเนาะ
ค่ะ
ไปกินส้มตำเลยบ่ได้ฉะนั้นถ้าเกิดมันต้นน้อยก็นี่อยู่เฮาก็ให้ปุ๋ย จางๆหน่อยไม่เข้มข้นมาก
ค่ะ
พอมันโตขึ้นอย่างเงี้ยเริ่มเป็นสงเป็นสาวแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้เต็มที่ละพอมันมีลูกก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกชุดหนึ่งบำรุงให้มันมีรสชาติที่ดีขึ้น ถ้าใส่สูตรเดียวกันตลอดเนี่ยก็คือว่าล่ะเหมือนคุณแม่ตั้งท้องก็เสริมพวกแคลเซียมแคลเซียมให้ลูกด้วยเนาะแมนบอ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะประมาณนั้นก็หลักการก็เหมือนเหมือนกันแต่ว่าอาหารของต้นไม้กับอาหารของคนมันบ่คือกันฉะนั้นท่านก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเพิ่มให้เขานำ
พี่มีขายเป็นออนไลน์บ่คะที่เป็นหน่วยเนี่ย
เป็นหน่วยก็มีออนไลน์ก็มีครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่ามะเขือเทศเนี่ยมันขนส่งค่อนข้างยากเนาะ
ค่ะ
ลูกมันผิวมันบางมันนั่นก็จะส่งค่อนข้างน้อยแต่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะนัดลูกค้ามารับที่สวน นัดมาเบิ่งที่สวนแล้วก็มาเก็บสดเลยอย่างฉันมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นเนาะค่ะ
แม่นครับส่วนใหญ่จะนัดเพิ่นมาแต่ว่าบางคนแบบพี่ไม่สะดวกไปก็ขายได้แต่ว่าเขาก็คุยกันเพราะว่าเขาหูแหละปัญหาการขนส่งคือบางทีมันแตกมันหยังถ้าเกิดพี่รับได้ก็ค่อยซื้อนะครับถ้าเกิดมันเสียหายหนักมากก็ถ่ายรูปส่งมาเดี๋ยวเราก็จะเคลมให้
ค่ะ
แต่ว่าใจจริงก็คือบ่ค่อยอยากส่งไปไหนเพราะว่าตามที่ลูกค้ามานี่ทุกวันอาทิตย์นี่อู้ประมาณสิบรถสิบคันยี่สิบคันจังซี่ก็มีนะแล้วมือแบบเขาเขาออกเนี่ย
ถ้าเปิดสวนนี่รอรับลูกค้าอย่างเดียวแม่นบ่คะ
แม่นครับเราเปิดสวนเท่ากับเขาก็ถ่ายเพิ่นมาเพิ่นถ่ายรูปเนี่ยเก็บเก็บเองเนี่ยจังซี่จนได้หามไว้ว่า
ค่ะ
ไอ้ขายให้ผู้ละกล่องบ่ขายให้หลายเพราะว่าเดี๋ยวหมู่ผู้อื่นมาตอนแลงตอนบ่ายสิบ่ได้ผู้ว่าตอนเช้ามาเหมาหมดบ่ได้ผมบ่ขายให้อีหลี
อ๋อ เดี๋ยวคนอื่นมาสิบ่ได้เนาะค่ะอ๋อ
<laughs> ยังซื้อหลายก็บ่ขายให้
อ๋อมีจำกัดด้วยนะ
มันมีจำกัดด้วยยกเว้นว่าคนที่มาตอนเย็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยที่คำคำเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามื้ออื่นก็มีไผมาแล้วนะฮะก็จะแบบอ่าเต็มที่เลยพี่อยากได้เท่าไหร่พี่เก็บเอาโลดจังซี่นะแต่ว่าตอนที่แรงๆเนี่ยจังหน่อย
ค่ะ แต่ตอนเช้านี้มี
ตอนปิดรอบท้าย แม่นตอนตอนเช้าต้องมีกักไว้ก่อนเดี๋ยวพวกรอบบ่ายมาบ่ได้เบิ่งอลิโตนเพิ่น
จำกัดจำนวน ค่ะ แม่นค่ะ
อุตส่าห์ขับรถมา
คือก็ไกลอยู่เนาะค่ะเนาะบางคนมาแต่ไกลมาอยากอยากเบิ่งอยากเห็นเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผม มาจากกรุงเทพก็มีครับมาจากเอ่อบางเลนอุ้ยมามาจากหลายที่บางทีก็มาจาก
ค่ะ
ชลบุรีก็มีมาจากนครพนมก็มีเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากมันเมียนอยู่บ่มะเขือเทศตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่จะเห็นแต่ต้นน้อยๆจังซี่จังซี่เพิ่นว่า
ค่ะ แม่นค่ะ แต่คันบ่ได้ไปสวนมออุบลนี่ก็บ่เห็น
อ่าแต่ไปเบิ่งหมออุบลน่ะใหญ่มากตรงนั้นหกเมตรเลยของผมนี่เป็นมะเขือเทศจิ๋วไปเลย
ก็บ่อันนี้เด้อค่ะ แม่นค่ะ
แล้วเขาก็จะปลูกคนละแบบกันเนาะอยู่มออุบลเพิ่นใส่โรงเรือน
ค่ะ แม่นค่ะ
แบบ คนไปเห็นว่าอู้มันสิยากเด้แนวนี้มีโรงเรือนโรงเรือนมันบ่
อืมแม่นค่ะบางคน
อาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ผมน่ะเอามาทดลอง
ค่ะ
ทำให้มันแบบง่ายให้คนเห็นเอ้าเราก็มีโรงเรือนตัวเราก็เฮ็ดกลางแจ้ง
ค่ะ แม่น
บ่มีมุ้งรอบเด้ล่ะ
ไทบ้านบางคนก็ย้านแบบปลูก
เราก็ยังได้อยู่เนาะ
ปลูกบ่ได้กินเนาะค่ะพี่ย้านอันนี้
แม่นครับ
มาเห็นแบบนี้ก็อยากปลูก
ฉะนั้นเราก็ แม่นเฮ็ดให้มันมันที่มีทั้งแบบง่ายแห้ง
ค่ะ
แบบง่ายปานกลางแบบยากแห้งก็มีนะแต่เราก็จะประยุกต์เข้าให้มันเข้ากับเอ่อบางคนเอาไปปลูกเป็นในสวนหย่อม
ค่ะ
เป็นไม้ประดับไปด้วย
ค่ะ
กินได้ด้วย
กินได้ด้วย
อ่า ประมาณนั้น
ถูกฝนมีปัญหาอยู่บ่คะพี่ ถ้าบ่มีโรงเรือน
คือฝนถ้าเกิดหนักๆก็มีครับอย่างพวกนี้ก็มีมีเชื้อราอยู่แล้วมีเชื้อรา
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ต้องดูแลตัดแต่งกิ่งใบที่มันเสียหายฉีดพ่นชีวภัณฑ์ป้องกัน
เขาปลูกหน้านี้เนาะค่ะ
แม่นครับซึ่งว่าหน้าฝนมันเป็นหน้าที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเฮารักษามันหลอกอีกเดือนหนึ่งเฮาสิได้ขายของก่อนหมู่
ค่ะ
เพราะว่าหมู่เพิ่นสิปลูกหล้าก็ฝนเพิ่นสิปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าไผที่มีโรงเรือนเนี่ยสามารถปลูกได้ทั้งปี
ค่ะ
อันนี้มันก็แล้วแต่การช่วงชิงตลาดเนาะ
ค่ะ
ถ้าเฮาเฮ็ดส่วนใหญ่เพิ่นบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดได้เนี่ยเฮาก็สามารถเป็นไปอยู่ในตลาดที่สินค้าน้อยแล้วราคามันก็จะสูงแต่ถ้าเกิดเฮาไปเฮ็ดช่วงมันหลายๆนี่ช่วงช่วงปลายปีช่วงหน้าหนาวนี่ไผก็ปลูกขายยากแล้วบัดนี้ราคาก็บ่ค่อยดีถ้าเกิดเฮาบ่มีจุดเด่นของสินค้าเฮาอย่างเช่นมะเขือเทศเปรี้ยวๆโดยทั่วไปมะเขือเทศเชอรี่ทั่วไปเนี่ยคนเขาจะบ่ค่อยกินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปหาเป็นมะเขือเทศหวานอ่ากินง่ายหน่อยกินกินน้อยมีรสชาติดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเฮารักษามันรอดจากหน้าฝนได้นี่ก็จะเป็นผลดีแล้ว
เป็นผลดีแล้วค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่ที่ให้ความรู้นะคะ
ได้ครับผมครับยินดีครับยินสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ